สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันเลยนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือในฝั่งของ Android นะครับ มือถือรุ่นไหนที่มีโปร มีราคาพิเศษนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดนะครับให้กับทุกท่านได้ดูกัน ถ้าท่านอยากจะซื้อมือถือ Android นะครับแล้วอยากจะเช็คราคาเช็คโปรโมชั่นก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับจะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นเลยนะครับมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาของมือถือ Samsung นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าซื้อถ้าเทียบราคากับสเปคค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ ซึ่งก็จะเป็นรุ่น Samsung Galaxy A05s นะครับมือถือรุ่นนี้เรามีการอัปเดตราคาให้ทุกเดือน ซึ่งโปรโมชั่นหรือว่าราคาในแต่ละเดือนก็จะต่างกันไปนะครับคลิปวันนี้มาดูราคาล่าสุดในช่วงกลางเดือนมิถุนายนกันนะครับว่า Galaxy A05s รุ่นนี้น่าสนใจไหมแล้วซื้อแบบไหนคุ้มที่สุดนะครับในเรื่องของราคาแล้วก็โปรโมชั่นสำหรับเดือนใหม่นะครับมาดูกันว่ายังน่าซื้อไหมสำหรับ Galaxy A05s รุ่นนี้ ในเรื่องของสเปคนะครับ Samsung Galaxy A05s รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.7 นิ้วนะครับก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับสำหรับหน้าจอของเขา ซึ่งจอภาพนะครับจะเป็นจอแบบ TFT LCD 24 บิตนะครับความละเอียดจะเป็นแบบ Full HD Plus กล้องหลังให้มา 3 ตัวนะครับเป็นดีไซน์ใหม่ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับให้ความละเอียดมา 13 ล้านพิกเซล ก็เพียงพอนะครับสำหรับการถ่ายเซลฟี่แบบสวยๆ ส่วนชิปการประมวลผลนะครับรุ่นนี้ต้องบอกว่าให้มาค่อนข้างดี ซึ่งก็จะเป็นชิป Qualcomm Snapdragon 680 4G Octa Core ความเร็ว 2.4 GHz Android จะเป็นเวอร์ชัน13 นะครับครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน5.1 หน่วยความจำแรมก็ให้มา6 GB นะครับ ROM หรือว่าความจุให้มา 128 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับรองรับการชาร์จไฟได้ 25 วัตต์ รุ่นนี้เปิดตัวในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของสีมีให้เลือก 2 สีก็คือจะเป็นสีดำแล้วก็สีเงินนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของมือถือรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับ ถ้าเทียบกับราคาแล้ว ใครที่ชื่นชอบนะครับเป็นมือถือแบรนด์ Samsung อยากจะได้ไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของราคากันเลยว่า ราคาล่าสุดสำหรับเดือนมิถุนายนลดราคาเหลือเท่าไหร่ ไปดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ Samsung Galaxy A05s อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้นะครับวันที่ 14 มิถุนายน ปี 2024 เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อน ซึ่งร้านแรกนะครับที่ผมเลือกมาให้ดูกัน ก็จะเป็นร้านที่ขายโดยทาง Samsung Official โดยตรงนะครับสำหรับ Galaxy A05s เป็นรุ่น RAM 6 ROM 128 GB นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ 5,999 ซื้อวันนี้นะครับลดเหลือเพียง 4,999 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินเราเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะจ่ายแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับการจ่ายผ่านบัตรเครดิต การจ่ายผ่านทางธนาคาร การจ่ายผ่าน wallet นะครับรวมถึงคนที่อยากจะผ่อนเขาก็ให้ผ่อนนะครับผ่อนได้สูงสุด 3 เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ 1,666 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือก 2 สีก็คือสีดำแล้วก็สีขาว สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับร้านแรกขายด้วยทางซัมซุงโดยตรงนะครับส่วนร้านที่ 2 ที่ผมเลือกมาให้ดูนะครับก็จะเป็นร้านนี้สำหรับ Galaxy A05s RAM 6 ROM 128 GB รุ่นนี้เครื่องเร็วชิปแรงนะครับชิปเป็น Snapdragon 680 ขายโดยทาง Lazada จากราคาปกติ 5,999 ลดราคาเหลือ 4,808 บาทเท่านั้น หรือว่าประมาณ 4,800 นะครับรวมถึงยังมีส่วนลดอย่างอื่นเพิ่มให้ด้วย ง่ายๆนะครับถ้าอยากจะได้คูปองส่วนลดอยากจะได้โค้ดส่วนลดกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับจะมีโค้ดลดราคาแจกเพิ่มให้ วิธีการจ่ายเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับจากทางด้านแอป Lazada ที่ผมได้เลือกมาให้ได้ดูกันนะครับก็จะเป็นร้านนี้สำหรับ Samsung Galaxy A05s นะครับ RAM 6 ROM 128 GB รุ่นนี้รองรับการชาร์จไวนะครับประกันศูนย์1ปี จากราคาปกติ 5,999 บาทนะครับลดราคาเหลือ 4,750 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สีนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้เหมือนกันนะครับภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ Samsung Galaxy A05s ในเดือนมิถุนายนนะครับนำมาให้ดูกัน 3 ร้าน ชอบร้านไหนนะครับก็เข้าไปดูรายละเอียดหรือว่าจะเข้าไปสั่งซื้อก็กดได้เลยนะครับที่ลิงก์ของ Lazada ดูราคากันต่อนะครับที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A05s RAM 6 ROM 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงนะครับในเรื่องของราคานะครับเริ่มต้นที่ 4,988 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับดอกเบี้ย 0% แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมี 2 สีนะครับก็คือสีเงินแล้วก็สีดำสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน TG Official นะครับเป็นร้าน Shopee Mall สำหรับ Samsung Galaxy A05s RAM 6 ROM 128 GB ซื้อร้านนี้แถมฟรีเป็นประกันหน้าจอแตกให้ด้วยนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์จากราคาปกติ 5,999 ลดราคาเหลือ 1,858 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับในส่วนของสีมีให้เลือก2สีสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้1ปีไปปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป Shopee ร้านนี้ก็ราคาดีมากๆนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A05s RAM 6 ROM 128 GB นะครับรุ่นนี้หน้าจอ 6.7 นิ้วตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ราคาเริ่มต้นที่ 3,498 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุด10 เดือนนะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรีสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้1ปีนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A05s นะครับจากทางด้านแอป Shopee ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับหรือว่าการซื้อเครื่องแบบติดสัญญานะครับมาดูราคาล่าสุดกันว่า Samsung Galaxy A05s ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนแบบนี้นะครับค่ายมือถือค่ายไหนที่มีราคามีโปรโมชั่นน่าสนใจแล้วก็น่าซื้อที่สุดเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ Samsung Galaxy A05s มีหลายแบบให้เราเลือกเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับรวมถึงลูกค้า dtac นะครับที่มีอายุการใช้งาน3เดือนขึ้นไปก็ซื้อได้ที่ราคา 2,099 บาทมีส่วนลดในการย้ายค่ายเพิ่มให้ด้วยนะครับ 1,000 ถึง 1,500 ถ้าเราย้ายค่ายราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทประมาณนี้นะครับในส่วนของแพ็กเกจเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เลือก2แพ็กเกจนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ699ซื้อได้ที่ราคา 2,099 บาทค่าเน็ตล่วงหน้า300โปร499ซื้อได้ที่ราคา 2,699 ค่าเน็ตล่วงหน้า300ถ้าท่านเป็นลูกค้า dtac แบบรายเดือนอายุการใช้งาน12 เดือนขึ้นไปซื้อโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับราคาเท่ากันเลยก็คือ 2,099 รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกนะครับหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน2รอบบิลท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่การย้ายค่ายนะครับสามารถไปสอบถามหรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขาส่วนค่ายที่2สำหรับการซื้อพร้อมโปรนะครับก็จะเป็นของค่าย ais Samsung Galaxy A05s ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 2,499 บาทนะครับย้ายค่ายลด 1,000 ราคาเหลือ 1,499 บาทเท่านั้นมีให้เลือก2สีนะครับวิธีการสั่งซื้อเราก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ ais นะครับแต่ว่าถ้าสั่งออนไลน์ไม่เป็นสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อก็ไปได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A05s ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 2,099 บาทเท่านั้นมีให้เลือก2สีก็คือสีเงินแล้วก็สีดำโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับมีให้เลือกหลายแบบเริ่มกันที่แบบแรกนะครับก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H ซื้อได้ที่ราคา 2,099 บาทนะครับเมื่อท่านเป็นลูกค้าของ True แล้วก็สมัครหรือว่ามีนะครับเป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าถ้าเป็นโปร 499 ซื้อได้ที่ราคา 1,699 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ทั้ง 2 โปร มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 2,099 บาท เมื่อเปิดเบอร์ใหม่นะครับเราก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 321 บาท โปร 499 ซื้อได้ที่ราคา 2,699 นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า 321 บาท ทั้ง 2 โปรมีสัญญา 12 เดือน แต่ว่าถ้าเป็นสัญญา 6 เดือนนะครับ ซื้อได้ที่ราคา 3,749 ค่าเน็ตล่วงหน้า 321 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ซื้อได้ที่ราคา 2,099 ย้ายค่ายออนไลน์ ซื้อได้ที่ราคา 2,099 เหมือนกัน เมื่อท่านย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True นะครับ เราก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 321 บาท โปร 699 อีกโปรหนึ่งนะครับ สัญญา 12 เดือนซื้อได้ที่ราคา 2,499 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร 499 ซื้อได้ที่ราคา 2,699 ค่าเน็ตล่วงหน้า 321 บาท ทั้ง 3 โปรมีสัญญา 12 เดือนนะครับ ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 2,099 นะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 799 ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 4,999 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นโปรจากทางด้านค่าย True ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A05s นะครับ เป็นราคาสำหรับช่วงกลางเดือนมิถุนายน ท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้นะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ